ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผม BOSLAST นะครับ วันนี้เราก็จะมาพาทุกคนน้องๆพี่ๆทุกคนไปดูของที่กำลังจะเข้า เซิร์ฟไทยนะครับ ตอนนี้คือเซิร์ฟไทยเลยแล้วก็ผมได้ของมารีวิวให้ดูก่อนนะตอนนี้ยังไม่รู้นะครับว่าจะเข้าวันไหนนะครับ แต่ว่าผมจะมาให้ดูความสวยงาม แล้วก็ถ้าชอบอันไหนกันก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างผมอ่ะก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือดูของอันแรกกันเลย ตอนนี้มีชุด 3 ชุดนะครับผมนะอาวุธ 1 อันนะครับ สัตว์เลี้ยง 1 ตัวนะครับอ่ะเราไปดูกันเริ่มต้นโดยสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะครับผม สัตว์เลี้ยงตัวแรกก็คือเยติครับน้องเยติของเราน่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะเยติของเราก็มีนี่ครับมีท่านะครับ2ท่าตัวนี้นะครับมีท่าเย่กับมาเล่นกันเถอะนี่ก็จะทุบอกแล้วต่อยต่อยนี่น่ารักมากๆนะครับผมสำหรับตัวน้องเยตินะครับแล้วก็มี skin นะครับก็คือถ้าเกิดเราอัพถึงเวล7เนี่ยจะมี skin ทั้งหมด2 skin ก็คือ skin พื้นฐานนะครับกับตัว skin คริสต์มาสตัวนี้นะครับ skill ของน้องคืออะไรนะครับ skill ของน้องคือจะเป็นตัวนี้ครับ skill ของน้องจะเป็นนี่ครับ Force ตัวนี้นะครับผมนะก็คือลดความเสียหายที่ได้รับจากระเบิด 30% นะครับทุกๆ 90 นะทุกๆ 90 วินะก็คือเหมือนเป็น cooldown 90 วินะครับก็คือเราจะลด damage จากระเบิดลงสมมติว่าเขาโยนระเบิดมาโดนเรา 100 หน่วย เราจะลดลงไป 30 หน่วย ก็คือโดนแค่ 70 เวลาโดนเรานะแต่ก็จะมี cooldown ด้วย 90 วินะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับความสามารถของน้องเยตินะครับ แต่ว่าน้องน่ารักมากนะครับ น้องน่ารักมากยิ่งท่านี้ยิ่งชอบเลยนะครับ น้องน่ารักมากนะครับผม อันนี้ก็คือความสามารถของเยตินะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในทางของอาวุธกันบ้างนะครับ อาวุธก็น่าจะเห็นกันแล้วเนาะอาวุธตัวนี้นะครับจะเป็นในทางของนี่นะครับคาตานะสโนบูมตัวนี้นะครับ ความสวยสดงดงามบอกเลยว่าสวยมากๆกับสีแดงนะครับมีสีขาวด้วยนะครับผมตัวนี้มีสีขาวด้วยนะ มีสีขาวด้วย นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ อันนี้คือคาตานะถือหน้าล็อบบี้ได้ครับเป็นอยู่ในหมวดหมู่ของสีม่วงครับเป็นความแรสีม่วงนะนี่ครับถือหน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้ นะครับ สวยไม่สวยก็ลองคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างนะครับผมต่อไปครับเป็นในทางของชุดนะครับผมชุดนะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชุดเป็นผู้ชาย 2 หญิง 1 นะครับ ชุดของรอบนี้นะครับผม
Time to slice and
เรามาดูที่ตัวละครหล่อๆแล้ว กัน
Time to slice and dice.
เป็นวูฟล่าแล้วกันนะครับวูฟล่านะ นี่นะครับชุดนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมใส่ครบเซตให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวชุดตัวนี้นะฮะนี่ครับผม Golden Raw ตัวนี้นะครับผมนี่ครับข้างหลังก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าสัญลักษณ์คล้ายๆกับ สิงโต นะครับนี่ฮะมีตรงแขนนะครับมีรอยสักตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้เปิดโชว์กล้ามนะครับส่วนทรงผมนะจะเป็นวันนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5มี5ส่วนไม่นับหน้ากากนะครับหน้ากากถือว่าไม่นับนะ ก็จะมีส่วนของทรงผมครับมีส่วนของหน้าตานะครับเป็นตาสีแดงนะครับเท่เลยนะครับมีส่วนเอฟเฟกต์ของเสื้อครับแล้วก็กางเกงบอกเลยกางเกงสวยมากๆครับสำหรับตัวกางเกงครับ โอ้โหครับแล้วก็มีส่วนของรองเท้าครับนี่ก็คือ1ชุดนะครับส่วนชุดต่อไปนะครับเป็นชุดผู้ชายเช่นเดียวกันนะน้องๆคนไหนที่ชอบชุดนี้อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะต่อไปชุดนี้ครับ น่าจะชอบกันนะหลายๆคนน่าจะชอบกันในนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5มี5ส่วนไม่นับตัวตานะครับผมนะตานี่ไม่ใช่นะ ตานี่ไม่ใช่นะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้นะครับใครที่ชอบบอกเลยว่าผมเนี่ยชุดเนี้ยผมบอกเลยว่าทรงผมเท่มากๆสำหรับทรงผมทรงนี้ครับใครที่อยากให้แฟนใส่ใครที่อยากจับจองบอกเลยว่าเร็วๆนี้นะครับแต่ไม่ได้บอกว่าวันไหนนะครับผม บอกเลยว่าชุดนี้สวยสดงดงามมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็นโทนสีขาวฟ้าครับทรงผมนี่บอกเลยว่าใส่คู่กันนี่บอกเลยว่าเท่จัดๆครับเป็นคล้ายๆกับว่าเหมือนปัดไปด้านหลังนะครับก็มีไฮไลท์ด้านหน้านะครับเป็นสีม่วงฟ้าแล้วก็น้ำเงินเข้มนะครับตรงกลางนี่ก็จะเขียนว่า New Age นะครับผมเป็นธีมหิมะนะครับธีมของ Winter ของเรานะครับเป็น Iron Toucher ตรงนี้นะครับผมนะ นะครับ สวยสดงดงามครับแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับจิ้งจอกหรือเปล่านะครับจิ้งจอกอยู่ข้างๆนะครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับสวยไหมทุกคนใครสวยใครคิดว่าชุดนี้สวยคอมเมนต์ไว้เลยครับ นะครับชุดสีฟ้าชุดสีแดงไปแล้วนะต่อไปนะครับเป็นทางชุดผู้หญิงกันบ้างนะครับสาวๆกันบ้างนะ ครับ
Who's coming to my
จะเป็นชุดตัวนี้นะครับไม่นับแว่นตานะครับไม่นับแว่นตานะชุดตัวนี้ไม่นับแว่นตานะครับจะมีทั้งหมดประมาณนี้ครับมี1 2 3 4นะครับมี4อันไม่นับเพนหน้าเช่นเดียวกันนะครับเพนหน้าจะไม่นับนะครับเพนหน้านี่เป็นของทรชนนะอ่ะก็จะเป็นชุดประมาณนี้ครับเป็นชุดเขาเรียกว่ามัดมวยผมไปข้างหลังไหมเหมือนมัดรวบนะครับ เป็นประมาณนี้ครับดูเลยครับแล้วก็ เสื้อเนี่ยโชว์เอวนะครับแต่ว่าผมชอบกางเกงมากนะกางเกงเท่มากทุกคนดูครับกางเกงนี่คือแบบเท่มากๆครับอันนี้ก็คือชุดของตัวผู้หญิงนะครับบอกเลยว่าสวยสดงดงามเลยเดียวเชียวนะครับใครชอบชุดไหนอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็สำหรับรีวิวของใหม่นะครับในรอบนี้ใครที่อยากรู้ว่าของที่กำลังจะมาควรค่าแก่การเก็บเงินควรค่าแก่การจับจองหรือเปล่าก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับคอมเมนต์ไว้เยอะๆเลยนะครับฝากกดแชร์และแท็กไปนะครับบอกเพื่อนของคุณว่าเพื่อนชุดนี้สวยว่ะชุดผู้หญิงสวยชุดผู้ชายสวยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ